นี่ลุงลุง
ฮะ
แถวนี้มีโรงรับจำนำไหม
เฮ้ย ตลาดที่นี่มีแต่คนมีตังค์งั้นอะที่มาเดินเนี่ย โรงจำนำน่าจะไม่มีอะมั้ง ทำไมเหรอ
พอดีฉันอยากจะหาปัจจัยต่ออายุนะลุง แกจะ
จำนำใช่ไหม
อืม
ไปร้านทองดีกว่าแม่ นู่น ไป
ลุง
ถูกใจละสิ
ใช่จ้ะ
ชอบไหม
ชอบ
ถ้าชอบเนี่ย วันหลังเนี่ยไปเลือกกันอีกเลย จะเอากี่เส้นเนี่ยเดี๋ยวจัดให้
จริงนะ
อืม
เอาอีกสักห้าเส้น
โอ้โห กลัวที่ไหน
สวัสดีจ้า
จ้า รู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่รู้จักจ้ะ
เอา
แล้วนี่จะมาซื้อทองให้สาวเหรอ
เออหน้าแบบเนี้ย ขายกินมากกว่า ไป ไป
ไปเถอะลุงไป
คุณหนูคะ ใจคอจะเหมาหมดกาดเลยเหรอคะ
ไม่หรอกนานๆทีจะได้ออกมาเที่ยวกาดก็ขอนิดนึงสิ คุณปามาแล้วไป คุณหนูค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเฮ้ยคุณ โถ่เอ้ย กินไปเยอะๆ
แหม ราศีจับเลยนะคนมีตังคนรวยเนี่ย
โอ้ย รวยอะไรล่ะลุง ขายสร้อยได้นิดเดียวเองจะอยู่ได้สักกี่วัน
แหม ถ้าเรารู้จักประหยัดมันก็อยู่ได้หลายวันเป็นปีเป็นชาติก็อยู่ได้ ใช้แบบประหยัดเงินมันก็ยังเหลือเขาบอกว่ากินแบบพอเพียงไง
ครับ เออนี่ลุง ผมถามอะไรหน่อยสิ ผู้หญิงที่เราเจอที่ตลาดอะลุงรู้จักป่ะเธอชื่ออะไร
อ๋อ เธอชื่อว่าคุณหนูปิ่นไพร
ปิ่นไพร ปิ่นไพร สวยนะลุงเนาะ สวย
ก็สวยไงใครเถียงไง คุณหนูก็สวยอยู่แล้วนี่คุณหนูปิ่นไพรเนี่ยนะไม่ใช่สวยธรรมดานะทั้งเก่งแล้วก็แกร่งด้วยอืม
เออนี่รู้เดียว
ไม่ต้องกินกันกู
แล้ว เธออยู่ที่ไหนอะลุง
อยู่ที่ปางช้างนู่น ปางช้างชื่อเดียวคุณหนูอะปางช้างปิ่นไพร
บนสูงสูง
เธอคือปิ่นไพรที่ใจงดงามฉันจะคอยอยู่ดูแลเธอ จะมอบความรักทั้งใจให้เธอ เคียงข้างเสมอรักเธอแค่คนเดียว
บาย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 เออ เออ
ต่อไปเนี้เรียกคุณหนูไม่ได้ละ เราต้องเรียกว่านายหญิง เพราะว่านายหญิงจะต้องดูแลพวกเราทุกคนที่นี่
นายหญิง นายหญิงปิ่นไพร
ใช่ไหมพวกเรา
ได้
คือเป็นใครที่ใจงดงามฉันจะคอยอยู่ดูแลเธอ